สวัสดีครับ วันนี้ gtr-bike จะนำเสนอ trinx รุ่น เอ็ม เอส สองร้อย ตัวนี้เป็น เอ็ม ที บี นะครับ สำหรับเด็ก ใช้งานง่ายนะครับ เรามาดูกันนะครับว่ามีอุปกรณ์อะไรบ้าง V brake นะครับ โช้ค โช้คนี้เด้งได้นะครับ ใช้งานได้จริงนะครับ ไม่ใช่โช้คหลอก เกียร์หกสปีดนะครับ ชุดเกียร์เป็นชุดประหยัด ไซส์ สิบจุดห้า นิ้วนะครับ เฟรมเหล็กนะครับ สำหรับคันนี้ก็ราคาไม่แพงนะครับ ย่อมเยาฮะ สำหรับเด็กๆ แต่คุณภาพไม่เด็กเลยนะครับ ใช้งานง่ายคุ้มครับ ถ้าสนใจก็ติดต่อนะครับ gtr-bike ศูนย์ แปด ศูนย์ สอง ห้า หนึ่ง ห้า แปด แปด ห้า นะครับ ผู้ปกครองท่านใดที่จะซื้อของขวัญเป็นวันเกิดให้กับลูกๆของท่านนะครับ ก็เนี่ยครับ คุ้มนะครับ รับรองฮะ ลูกท่านได้รับของขวัญชิ้นนี้แล้วจะถูกใจเป็นอย่างมากครับ งานดีนะครับ สีสวย ครับ สำหรับวันนี้ก็พบกันเท่านี้นะครับ สวัสดีครับ